สำหรับโมดูลนี้วัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อให้เข้าใจขอบเขตของการวางแผนโซ่อุปทาน 2. เพื่อให้เข้าใจหลักการและแนวคิดในการวางแผนเครือข่ายโซ่อุปทาน 3. เพื่อให้สามารถอธิบายความหมายและความสำคัญของการพยากรณ์ 4. เพื่อให้เข้าใจองค์ประกอบของการพยากรณ์ที่ดี 5. เพื่อให้เข้าใจถึงขั้นตอนในกระบวนการพยากรณ์ 6. เพื่อให้เข้าใจถึงหลักการของการพยากรณ์เชิงคุณภาพ และการพยากรณ์เชิงปริมาณ 7. เพื่อให้เข้าใจหลักการและสามารถเลือกเทคนิคการพยากรณ์ได้อย่างเหมาะสม และ 8. เพื่อให้เข้าใจถึงวิธีการวัดความคลาดเคลื่อนของการพยากรณ์ สำหรับเพื่อให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ต่างๆ ที่กล่าวมาแล้วนั้น โครงสร้างเนื้อหาในโมดูลนี้จึงประกอบด้วย 1. การวางแผนโซ่อุปทาน 2. การออกแบบเครือข่ายของโซ่อุปทาน 3. การจัดการอุปสงค์ 4. การพยากรณ์ความต้องการ และ 5. เทคนิคการพยากรณ์ครับ ทราบหรือไม่ครับ การวางแผนโซ่อุปทาน ถือเป็นหัวใจที่สำคัญในการบริหารจัดการโซ่อุปทาน เนื่องจากการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพนั้น เริ่มจากการวางแผนการทำงานที่ดี เนื่องจากแผนดังกล่าว จะถูกนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการดำเนินงาน รวมถึงผลักดันกระบวนการทำงานแต่ละขั้นตอน ให้สามารถดำเนินได้ต่อไป ซึ่งการมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ ตลอดทั้งโซ่อุปทานจะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ ถ้าอยากทราบรายละเอียดแล้ว ไปศึกษากันเลยนะครับ